สนับสนุนรายการโดย บริษัทศรีราชาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน
เอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดระบบไป สิบจุดสองสอง จุดค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสามจุดห้าแปด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ครับ โอ้ แรงเกินคาดนะ
ค่ะ
ข่าวข่าวดีมีน้อยขึ้นแรงข่าวดีมีมากทำไม่ขึ้นเลย
ค่ะอ่า
มาดูสิบอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดครับ
ค่ะ
วันนี้เริ่มกันอันดับหนึ่งนะ เอส ที เอ ดีดกลับขึ้นมาบวกสองบาทครับมายืนอยู่ที่ห้าสิบบาทเพราะว่าขยับต่ออีกยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบครับยืนอยู่ เอล ที หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบวกห้าสิบสตางค์ ซี พี แอล หกสิบบาทเจ็ดสิบห้าบวกห้าสิบสตางค์ พี ที จี ยี่สิบบาทแปดสิบบวกสามสิบสตางค์ตัว คอมเซเว่นครับแรงต่อบวกสามบาทยี่สิบห้ายืนอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า
โฮมโปรค่ะ
โฮมโปร สิบสามบาทเก้าสิบบวกสามสิบสตางค์ซีเน็ก สิบเก้าบาทห้าสิบบวกหนึ่งบาทยี่สิบปตทสี่สิบบาทบวกยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็สวัสดิ์นะครับยังไปต่อเจ็ดสิบบาทแล้วครับ
ค่ะ
บวกอีกยี่สิบห้าสตางค์ครับ
เอาละค่ะภาพรวมนะคะเราจะปรับตัวบวกได้แบบนี้ไปนานแค่ไหนนะคะไปพูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะรองกรรมการผู้จัดการของบล.กสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกวีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ก็บวกพอพอใช้ได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่าดู รอบนี้จะไปไกลขนาดไหนครับ
คือจริงๆแล้วตลาดหุ้นบวกขึ้นมาสังเกตให้ดีนะบวกขึ้นมารอบนี้มันก็ยังไม่ถึงหนึ่งห้าสามศูนย์ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหม
ครับ
ค่ะ
อ่าหนึ่งห้าสามศูนย์เนี่ยคือจุดที่เราแนะนำให้ขาย
ค่ะ
แล้วถ้าลงมาโซนแถวประมาณสักหนึ่งสี่แปดศูนย์เป็นโซนให้เราซื้อนะครับซึ่งมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ต่ำกว่าหนึ่งสี่แปดศูนย์ลงมาเต็มที่ก็คือคิดว่ายังไม่น่าหลุดหนึ่งสี่ห้าศูนย์ในช่วงเดือนมีนาคมอ่าหลักๆเลยจริงๆเนี่ยทำไมหุ้นไทยเราขึ้นอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจหุ้นหุ้นไทยเราขึ้นแต่มันไม่ได้ขึ้นไปเกินกว่าหนึ่งห้าสามศูนย์ที่เคยทำจุดไว้แต่ดูเหมือนมันจะขึ้นถูกไหมมันรู้สึกมันรู้สึกแปลกๆเออลงแล้วมันก็ขึ้นลงแล้วมันก็ขึ้นแต่รอบนี้สังเกตให้ดีนะครับรอบนี้มีการกระจายตัวของการขึ้นของหุ้นมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สังเกตสังเกตให้ดีมันไม่เหมือนการขึ้นแบบไร้ไร้ไร้คุณภาพมันมีการขึ้นที่มีคุณภาพกว่านะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดันดัชนีแบบหวือหวาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันชอบไปดันแบบ เค ที ซี มันจะไปดันแบบเดลต้าซึ่งสุดท้ายเดลต้าก็ลงมาเป็นไปตามที่มันควรจะต้องลงนะครับแปดร้อยลงมาเหลือสี่ร้อยอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้สังเกตให้ดีว่าหุ้นที่เป็น Old Economy ซึ่งเราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
มันเริ่มขึ้นแล้วสังเกตไหม ที่เป็น Old Economy
อืม ค่ะ
เพราะว่าความผ่อนเราที่อันนี้คือเรื่องเก่าที่เราคุยไปสองอาทิตย์ก่อนว่าเราเราเราคิดว่ากลุ่มของหุ้นรอบที่สามเนี่ยมันจะต้องมาทดแทนและดันดัชนีกลับขึ้นไปที่หนึ่งห้าสามศูนย์ใหม่
ค่ะ
รอบที่สามเนี่ยรอบที่หนึ่งเนี่ยคือหุ้นเทคโนโลยีรอบที่สองคือหุ้นกลุ่มพลังงานรอบที่สามเนี่ยคือหุ้นกลุ่ม Old Economy เพราะว่าถ้าจบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แล้วเนี่ยมันต้องเป็นหุ้นกลุ่มนี้แหละนะครับที่จะที่จะเป็นคนหนุนหรือว่าประคองตลาดเอาไว้นะครับมันจะไม่ได้ขึ้นแรงนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นหนุนเอาไว้ในขณะที่หุ้นหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่หนึ่งนะครับเทคโนโลยีหรืออะไรพวกนี้เนี่ยยกเว้นคอมเซเว่นนะครับเพราะคอมเซเว่นเนี่ยมันเป็นหุ้นคล้ายๆจะ
ค่ะ ค่ะ
Old Economy เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นธุรกิจค้าปลีกแต่ว่ามันก็มี New Technology ที่เข้าไปเกี่ยวข้องมันคือเรื่องของธุรกิจมือถือกับแท็บเล็ตนะครับที่ขายดีมากในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ตรงนี้ครับมันสังเกตว่าเราก็เลยเริ่มเห็นว่าที่หุ้นที่เราเคยแนะนำแล้วบอกให้ทนทนหน่อยเนี่ยมันก็เริ่มมาละเช่น ซี พี โอ นะครับ Home Pro ที่เราเคยคุยกันนะครับในกลุ่มค้าปลีกมันก็มันก็เริ่มวิ่งขึ้นมาละ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะอย่างหุ้นกลุ่มธนาคารก็เริ่มขึ้นมาละเห็นไหมครับที่เป็น Old Economy ล้วนๆเลยหุ้นกลุ่มนี้มันมันก็จะขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่มันจะไม่ได้ขึ้นกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดเดิมก่อนหน้านี้แน่นอนจะจะยากเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าหุ้นเนี่ยมันจะไปต่อได้แต่มันจะไปติดแนวต้านที่หนึ่งห้าสามศูนย์เต็มที่หนึ่งห้าห้าศูนย์เหมือนเดิมจะยัง
ค่ะ
ครับ
ไม่สามารถทะลุได้
อืม
ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเพราะสังเกตได้ดีว่ามันกระจายตัวแต่ที่ดูเหมือนกระจายตัวเป็นเพราะว่าประเทศไทยเรามี Old Economy เยอะกว่า New Technology
อ๋อค่ะ
นะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่มี New Technology มันก็เลยไปดันพวก Delta อยู่ตัวเดียว เค ซี อี HANA อะไรพวกนั้นอย่างเดียวแล้วก็รอบที่สองมาก็จะมาดัน
ค่ะ
Commodity นะครับพวกยางพวกพลังงานพวกปิโตรเคมีซึ่งซึ่งซึ่งมันดูเหมือนกระจุกกระจุกตัวอยู่แค่นี้แต่ตอนรอบนี้พอเป็น
ค่ะ
Old Economy ปุ๊บเนี่ยโอ้โหของเราไม่กระจุกตัวถูกไหมครับเพราะมีค้าปลีกนี่เราก็ใหญ่มากโรงพยาบาลเราก็ใหญ่มากอสังหาริมทรัพย์อ่า ไอ ซี ที หรืออะไรพวกนี้ครับมันก็จะเป็นกลุ่มที่แบบมันเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวในประเทศนะฮะอันนี้คือจุดที่ผมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะดันรอบต่อไปแต่พอถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยมันก็จะติดเรื่องหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดเนี่ยมันก็จะติดเรื่องเดิมครับที่เราคุยกันก่อนหน้านี้สองสามที่เหมือนกันว่าพอถึงจุดนั้นปุ๊บเงินใหม่ที่จะดันต่อครับไม่มีเงินใหม่ที่จะดันต่อไม่มีพอเงินใหม่ที่จะดันต่อไม่มีปุ๊บเนี่ยถึงจุดที่มันเริ่มไม่ได้ถูกมากเพราะว่าผมมองว่าปีนี้เอานะสุดๆนะผมให้
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย นี่เชื่อไหมครับ พี อี เนี่ย
อืม
ล่อขึ้นไปสิบแปดเท่านะครับ
อื ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด เท่า ต่อให้เป็นกำไรปีนี้ด้วยนะ ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกละนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ามันก็จะทำให้ตึงเรื่องของมูลค่าละนะตึงเรื่องของเพราะ Old Economy เราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่สามารถที่จะไปดัน พี อี ได้เหมือน New Technology เพราะ New Technology บางทีคุณหาข้ออ้างได้ใช่ไหมครับ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีนั่นอย่างเทสลาเนี่ยคุณหาข้ออ้างได้เสมอครับ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเดี๋ยวโรงไฟฟ้าจะไอ้ธุรกิจรถไฟฟ้ามันจะแบบรุ่งเรืองเดี๋ยวเขาจะทำแบตเตอรี่แบบชนิดที่แบบเสียบปุ๊บ
อืม
เต็มปั๊บอะไรอย่างเงี้ยหรือจะส่งไปดาวเทียมหรือก็แบบจินตนาการได้ถึงว่าฉันจะไปซื้อที่ดินที่ดาวอังคารอ่ะคือเทสลาคือมันจินตนาการได้เสมออย่าง Google นี่ก็จินตนาการได้ตลอดเลยครับจะทำนู่นนี่นั่นทำควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำอะไรคือมันจินตนาการได้แต่พอเป็น Old Economy มันจินตนาการไม่ออกนะครับ ซี พี โอ เราจะยิงดาวเทียมนี้มันมันมันไม่ใช่ไง
ค่ะ
โฮมโปรเราจะขายเฟอร์นิเจอร์ที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันมันจินตนาการไม่ออก
ครับ
มันก็จะทำให้การโตมันแบบ ค่อนข้างที่จะนิ่งและคาดการณ์ได้พอสมควร แต่มันฟื้นตัวนะครับ แต่มันจะคาดการณ์ได้พอสมควร ตรงนี้ทำให้มันไม่สามารถดัน valuation เนี่ยได้แรงๆเหมือนหุ้นเทคโนโลยีพอถึงจุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มันก็จะเริ่มตึงละแล้วมันก็จะเริ่มถูก take profit พอลงมาแถวประมาณต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลงมา หนึ่พันสี่ร้อยแปดสิบ มันก็จะมีแรงดันขึ้นไปแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเราอาจจะไปเห็นได้ แถว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยได้ได้ตอนสิ้นปีคำถามก็คือว่าทำไมผมไม่ใช่แค่มองแค่
ครับ
fund flow ทำไมแต่ว่าถ้า fund flow มันมีแต่ถ้าพื้นฐาน ไม่ดีเนี่ยหรือถ้า fund flow ไม่มีแล้วพื้นฐานไม่ดีนี่แย่มากแต่ถ้า fund flow ไม่มีเนี่ยตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ fund flow มันมันมันค่อนข้างเต็มละ
ค่ะ
แต่พื้นฐานของของประเทศไทยหรือว่าของโลกอ่ะมันยังดีอยู่เหมือนผมก็เลยทำให้มีความรู้สึกใจชื้นว่าต่อให้ลงเนี่ยสุดๆขนาดไหนหนึ่งฝรั่งไม่ได้มีของของไทยเยอะสองคืออย่างน้อยเศรษฐกิจมันเห็นการฟื้นตัวถูกไหมครับอย่างน้อยเราเห็นว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยอย่างไตรมาสสองนะครับ คาดการณ์ว่า จี ดี พี growth ของประเทศไทยนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ไตรมาสสอง แล้วแล้วสมมุติว่าถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้รัฐบาลกำลังคุยเรื่องของไอ้พาสปอร์ตวัคซีนใช่ไหมครับวัคซีนพาสปอร์ต
ครับ
ซึ่งอเมริกาเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะฉีดได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วนะครับเร็วมากเร็วมาก
อืม
แล้วก็อังกฤษเนี่ยก็จะตามมานะครับ ยู เอ อี เนี่ยเขามาเป็นอันดับสองนะครับก็น่าจะอิสราเอลเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นเดือนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ
ครับ
พฤษภาเนี่ยก็จะมีอีกหลายๆประเทศในยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาที่ฉีดขึ้นมาเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าและจีนนี่ก็จะเดี๋ยวแต่จีนจะช้านะครับเพราะประชากรเขาเขาเขาค่อนข้างเยอะแต่ผมเชื่อว่าภายในครึ่งปีแรกเนี่ยจีนก็จะมีเปอร์เซ็นต์การฉีดเนี่ยค่อนข้างสูงตรงนี้ครับเพราะเพราะจริงๆซีโนแวคที่เราบอกว่าเราได้มาจากจีนนะครับจริงๆปริมาณการผลิตน้อยนะครับพอเทียบคือมันมันดูเหมือนเยอะอย่างพันล้านโดสมันดูเหมือนเยอะใช่ไหมครับแต่พันล้านโดสมันฉีดได้ห้าร้อยล้านคนแล้วก็จะฉีดแล้วประชากรของคนจีนเป็นพันกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณทุ่มทุนซีโนแวคทั้งหมดเลยมันก็ยังฉีดได้ไม่ได้ถึงครึ่งประเทศนะครับก็จะเป็นต้องสั่งจากประเทศอื่นเหมือนกันอันนี้คือจุดหนึ่งที่ว่าจีนยังไม่ยังไม่เข้าแต่แต่ผมมองว่าถ้ามันมีวัคซีนพาสปอร์ตขึ้นมาเนี่ยแล้วแล้วพอช่วงไตรมาสสี่เริ่มฉีดกันได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของทั้งไม่ถึงทั้งโลกนะครับของประเทศสำคัญสำคัญอย่างจีนอย่างสหรัฐอย่างยุโรปเนี่ย ผมว่ามันจะดึงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับเข้ามาเราไม่จำเป็นต้องให้ถึงแอฟริกานะครับอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่าแอฟริกาเนี่ยฉีดช้าอยู่แล้วทางละตินอเมริกาเนี่ยเขาฉีดช้าอยู่แล้วแต่ว่าอันตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็น จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะอยู่แล้วที่เยอะจริงๆของเราเนี่ยมีจีนมีรัสเซียรัสเซียนี่ก็จะฉีดเยอะเขามีวัคซีนของตัวเองอเมริกายุโรปเนี่ยคือนักท่องเที่ยวสำคัญที่ที่เข้าประเทศไทยเอากลุ่มนี้เข้ามาได้เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าการท่องเที่ยวเราไตรมาสที่สี่ซึ่งมันจะเป็นในช่วง high season พอดีต่อไตรมาสหนึ่งก็จะเป็นช่วง high season แล้วตรุษจีนต่ออีกโอ้ผมว่า ช่วงปลายปีกับต้นปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวแบบดีกว่าที่นักวิเคราะห์หรือนักเศรษฐศาสตร์คาดอันนี้หวังว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นไปตามความคืบหน้าที่เขาประกาศกันนะครับ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็นตัวหนุนว่าเฮ้ยต่อให้มันลงมาขนาดไหนเนี่ยแต่ด้วย fundamental ของ จี ดี พี growth ที่ตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็น่าจะทำให้หุ้นมี downside risk น้อยและลงมามันน่ารับแล้วสุดท้ายพอลงมาปุ๊บเดี๋ยว fund flow ก้อนเดิมก็จะกลับมาซื้อใหม่ ความเสี่ยงหนึ่งที่ผมมองเห็นนอกจากเรื่องของวัคซีนว่ามันจะถูก delay เรื่องวัคซีน delay ผมยังเฉยๆนะครับอย่างน้อย delay แต่ชัวร์ว่าติดว่าว่าฉีดชัวร์เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นข่าวร้ายแต่ข่าวร้ายผมผมกลับไปกลัวเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศพอเรื่องโควิด สิบเก้า จบปุ๊บเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับเริ่มรึมๆกันอีกละ
อ๋อ
เริ่มรึมๆละ
ค่ะ
ไบเดนเริ่มจะนู่นนี่นั่นละนะครับเรือรบเริ่มเข้าไปในช่องแคบทางฝั่ง ทางแปซิฟิกละทางทวีป ตัวทางฝั่งเราทางฝั่งจีนทางฝั่งญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยเริ่มมารึมๆกันเรือลงเรือรบเรือดำน้ำเริ่มเริ่มมากันละ ซึ่งซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ แต่จริงๆมันเป็นข่าวนะครับแต่แต่ว่าคนจะไม่ค่อยสนใจเพราะคนส่วนใหญ่จะไปมุ่งเป้ากันที่โควิดแต่ข่าวเรื่องการการที่จะแบบมีข้อพิพาทกันเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเข้ามาละมันเริ่มเข้ามาเรื่องนี้ผมกลัวว่าพอจบพอโควิดมันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับเดี๋ยวก็หาเรื่องตีกันนะครับหาเรื่องตีกัน
โควิด ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ครับผมว่าสงครามการค้าหรือว่าสงครามสงครามคำพูดดีกว่าครับแล้วก็สงครามการกีดกันนู่นนี่นั่นรวมถึงประเทศไทยที่อาจจะโดนด้วยนะครับอันนี้เตรียมใจไว้เลยนะครับว่าอเมริกาจะมาเล่น ไทยหรือเปล่าในอนาคตนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมว่าอาจจะเป็นตัวตัวตัวดึงว่าเฮ้ยมันจะฟื้นฟื้นฟื้นเนี่ยพอติดไปสักพันห้าร้อยห้าสิบพันหกปุ๊บมันก็จะแบบทุกคนก็จะมาห่วงเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือราคาน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันน้ำมันจะมีแนวโน้มยังขึ้นต่อนะครับเพราะว่าหนึ่งคือไอ้ตัวความขัดแย้งข้อพิพาทเรื่องนี้ครับแต่แล้วก็ในเรื่องของเครื่องบินที่จะบินเนี่ยมันก็ทำให้ราคาน้ำมันขึ้นมันถ้าความขัดแย้งไม่ได้แบบรุนแรงถึงขนาดที่แบบเหมือนสงครามการค้าตอนไทยกับจีนกับอเมริการอบตอนตอนตอนช่วงแรกๆที่ที่ทรัมป์เข้ามาถ้าไม่ได้แบบตูมขึ้นไปแรงซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูนะครับถ้าไม่ได้ตูมขึ้นไปรุนแรงโดยราคาน้ำมันมันเริ่มเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
อ่าแล้วเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นผมคิดว่าหุ้นไทยเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย ในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมี sell in May นะครับคือหุ้นมันมีโอกาสจะมาจาก Old Economy ไปก่อนจนถึงหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็กดถูกกดลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย รอบนี้จะเป็นรอบ รอบที่เราน่าน่าซื้อซึ่งซึ่งมันอาจจะเกิดช่วง May นะครับก็คือ sell in May ซึ่งคำถามคือทำไมต้องเป็น May ทำไมไม่เป็น June ทำไมไม่เป็น July จริงๆมันมี October Blue อีกทีนึงนะครับก็เดือนตุลาแต่ว่า May เนี่ยจะหนักสุดทำไม
ครับ
May เพราะว่าจริงๆ May เนี่ยเป็นเดือนที่ค่าเงินในเอเชียจะอ่อนนะครับเนื่องจากว่าการส่งออกเนี่ยเราจะลดลงเดือนเดือนพฤษภาคมไม่มีคำสั่งซื้อนะครับพวกอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาซื้อตอนต้นปีกับปลายปีกันไปละนะครับของคงของขวัญคริสต์มาสตรุษจีนก็ผ่านไปละช่วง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 พฤษภาก็จะแย่พฤษภาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคาน้ำมันลงด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันจะเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวมันผ่านไปแล้วครับพอหน้าหนาวผ่านผู้ความต้องการน้ำมันก็ลดลง driving season เนี่ยมันจะไปเกิดเดือน July driving season คือจะฤดูการท่องเที่ยวของสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับจะไปเกิดช่วงเดือน
ครับ
July มันก็น้ำมันก็จะไปขึ้นตรงนั้นดมเบก็เลยราคาน้ำมันก็จะลงอีกค่าเงินบาทก็จะอ่อนอีกแล้วก็มีการส่งเงินกลับอีกใช่ไหมครับของของบริษัทในประเทศต่างประเทศที่มาเปิดในไทยยุคโตโยต้าฮอนด้าหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็จะส่งเงินกลับประเทศเขาเงินก็จะอ่อนอีกตรงนี้ครับมันแล้วมัน low season ของท่องเที่ยวอีกต่างหากเห็นไหมครับมันทุกอย่างมันจะดูแบบ ครึมๆกันในช่วงเนี้ยมันก็เลยทำให้หุ้นเดือนเมษเนี่ยมันปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นถ้าลงในช่วงเดือนเมษเนี่ยผมมองว่าเป็น opportunity ในการซื้อแล้วได้ gap ใหญ่ๆเนี่ยพันหกในช่วงประมาณสักไตรมาสสามไตรมาสสี่ครับอันนี้คือภาพรวมส่วนหุ้นตอนนี้ก็คือเน้นไปที่ Old Economy เหมือนเดิมที่ผมเคยคุย
อืม อืม
ซี พี โอ เหมือนเดิม Advance เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตัว Home Pro ขึ้นมาแล้วนะครับแบงก์ บี บี แอล นะครับจริงๆผมก็คือแบงก์ใหญ่ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ก็เน้นเป็นแบงก์ใหญ่แล้วกันเพราะว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ yield curve ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้ก่อนนะอันนี้เป็น Old Economy ก่อนเพราะว่าผมคิดว่าพวกเทคโนโลยีอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็คือภาพรวมของเราอีกอีกตัวหนึ่งที่ฝากเอาไว้ไม่ขึ้นสักทีแต่มันก็แปดบาทนะครับแลนด์เฮาส์ผมว่าผมพูดมาสามอาทิตย์มันต้องดีด ไปสักวันหนึ่งมันต้องดีดกลับไปสักวันหนึ่งผมเชื่อว่า แปดจุดห้า ของแลนด์เฮาส์น่าจะได้เห็นครับ
ครับยังดื้ออยู่
ค่ะ
ยังดื้ออยู่แลนด์เฮาส์
ยังตื้อครับแต่ตื้อในในมุมที่ดีนะครับคือเหมือนมีคนเก็บครับมันเป็นการตื้อแบบเหมือนมีคนเก็บมันไม่ได้เป็นการตื้อแบบทุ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 บครับ
ครับ
นะครับพอทุบลงมาปุ๊บหรือมีแรงขายลงมาปุ๊บมันมีแรงรับแรงรับแรงรับมันเหมือนมีคนเก็บช่วงนี้ฮะ เจ็ดจุดแปดถึงแปด
ครับ
บาทตลอดแต่ว่าคือมันจะสวยตรงที่ว่าถ้ามันทะลุ แปดจุดหนึ่งห้า ได้เนี่ยโอ้มันยาวถึง แปดจุดห้า ครับผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันแต่เอาง่ายๆนะคือใครที่ซื้อแลนด์เฮาส์มาแล้วรู้สึกอึดอัดกับผมนะครับตัวอื่นขึ้นหมดยกเว้นแลนด์เฮาส์เนี่ยหลุด เจ็ดจุดเจ็ด ต้อง stop loss เอางี้ละกันนะ
ครับ
ก็เผื่อเอาไว้เป็นจุดสำหรับการเก็งกำไรด้วยละกันนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ช่วงสั้นๆก็กรอบแคบๆ
ครับ
ค่ะ
ประคองตัวกันไปก่อน
อืม
แล้วก็ไปรอไปปลายปลายปีจะคึกคักขึ้นมา
ครับสำหรับหุ้น
ค่ะ แล้วก็ Sell in May ด้วยมิถุนายนนะคะ
ได้ ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณกวีครับ
ครับยินดีครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เอาเรากลับมาดูตลาดหุ้นกันนะครับ
ค่ะ
ก็คึกคักนะฮะ ว่าเมื่อวานควรจะขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานนี้ไม่ขึ้นวันนี้ขึ้นแรงเลย
ค่ะ
บวกมาสิบสี่จุดแล้วครับ
ค่ะ
ขึ้นมาสิบสี่จุดมาหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วครับมาดูสิบอันดับหุ้นซื้อขายสูงสุด ซี พี แอล นะครับวันนี้แรงบวกหนึ่งบาทห้าสิบ หกสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า เอส ซี เอ บวกหนึ่งบาทห้าสิบ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ เอ แอล ที หกสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าบวกหนึ่งบาทห้าสิบ โอ อาร์ นะครับยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ บวกยี่สิบห้าสตางค์คอมเซเว่นห้าสิบเจ็ดบวกสองบาทห้าสิบ อาร์ ซี แอล ลงไปสี่สิบสตางค์ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ พี ที จี ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ บวกยี่สิบสตางค์ปตทบวกห้าสิบสตางค์สี่สิบบาทยี่สิบห้าเนอร์ห้าบาทเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบสตางค์สวัสดิ์นะครับเจ็ดสิบบาทยี่สิบห้าบวกห้าสิบสตางค์ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มาสดใสนะ
ก็ ค่ะ
กลางสัปดาห์ก็ขอให้รักษาความสดใสตลอดรอดฝั่งทั้งวันแล้วกัน
ค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ